เมื่อได้พบเธอ หน้าหนาวปีกายผ่านมาเจอน้องพันนาเนื้อทองพี่บอกเจอสบตาแวบเดียวรู้ทานใต้แสงดวงจันทร์คืนเป็นนั้นสิเอ เจ้าโปรยยิ้มให้พี่เสมอ เสน่ห์ของเธอมันซ่อนเสียบดวงแดงน้องลืมเจ้าลืมคนดีสัญญารักที่ต่อเจ้าพอพญาแลงสองเราร่วมอธิษฐานทั้งเคยสาบานจะรักกันแนวเด หน้าหนาวปีนี้แน่แท้จะขอน้องกับแม่ ชายภูมิ
เออ มา สุดยอดดีๆนะ นี่แหละเพื่อนศิลปะวัฒนธรรม มาลีตีตีดตอนนั้นตอนลำวง
ขอบคุณครับ
กาลาลา แป๊บหนึ่งนะครับประกาศเจ้าของรถเก๋งสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่จอจานสองหนึ่งห้าเก้ามหาสารคามสองหนึ่งห้าเก้ามหาสารคามกรุณาเลื่อนรถของท่านด้วยเนื่องจากรถขายปลาบึกออกไม่ได้
รถไฟปลาหมึก
ไปจอดขางขวางทางรถขายไปอื้อเอ้า
ตอนนี้
ง่ายด่วน
อยู่ในมือแล้ว
ปาดมาห่อน บายออเดอร์คะแนน
อย่างอย่างรวดเร็วนะคะ ตอนนี้รายชื่อ ผู้เข้ารอบแปดท่านสุดท้ายอยู่ในมือของพิธีกรเรียบร้อยแล้วนะคะ
เราปรับรูปแบบนิดหนึ่ง
ค่ะ
เดิมเราจะให้นางรำนางงามมายืนทั้งยี่สิบสี่ท่านแต่เนื่องจากว่านางงามผมไปอยู่ด้านหลังแล้ว สมอยอีกแล้วตอนนี้เมื่อยก็เลยว่ารอด้านหลังแล้วประกาศแล้วเดินออกมาแปดท่านนะครับ ขออนุญาตชี้แจงเพื่อทำความเข้าใจว่า แปดท่านที่เดินออกมานั่นหมายถึงว่าท่านที่ผ่านเข้ารอบครับพี่เอครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะผลการตัดสินดาวจรัสฟ้าสูงวัยงามสง่าผ้าไหมถวายอาลัยพระพันปีหลวงราชินีไหมไทยผู้เข้ารอบ คนที่หนึ่งนะคะ นางเริงฤดีชาญเวศหมายเลขห้าค่ะ
เราจะไม่เรียงลำดับจากคะแนนครับหมายเลขห้าครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เชิญครับ
ผู้เข้ารอบหมายเลขถัดมานะคะ นางสายทองจันศรีลาค่ะหมายเลขสิบห้าค่ะ
หมายเลขสิบห้านะครับอำเภอหนองสองห้องส่งเข้าประกวดครับ หมายเลขห้าหมายเลขสิบห้าและหมายเลขต่อไปครับ
นางทองพูนพลจอหอหมายเลขสามค่ะ
โอ้ยแม่ตามชมรมผู้สูงอายุตำบลหนองเรือครับนะ หมายเลขสามนะครับหมายเลขห้าสิบห้าและก็สามครับผ่านไปแล้วสามหมายเลขครับ
ผู้เข้ารอบคนที่สี่นะคะนางณจับประภา นางทิพเกรีนะคะนางทิพเกรีค่ะหมายเลขหกค่ะ
จากอำเภอภูเวียงแม่หมายเลขหกนี่ตึงตาตึงใจสวยสดงดงามจริงๆครับอามา
คนต่อไปนะคะ นางทิพวรรณกองกูลหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ
หมายเลขยี่สิบเอ็ดนี้มาจากศูนย์นแวงพระอารามหลวงครับ
ห้าคนแล้วนะคะเหลืออีกสามคนค่ะผู้เข้ารอบคนที่หกนะคะ นางสอนวิไล ดอนจันใต้ค่ะหมายเลขสิบเอ็ด
หมายเลขสิบเอ็ดครับเชิญครับ หมายเลขสิบเอ็ดมาจากชมรมผู้สูงอายุอำเภออุบลรัตน์ครับขอแสดงความยินดีด้วย
ผู้เข้ารอบคนที่เจ็ดนางสุกัญญาไตรศักดิ์หมายเลขสิบเก้าค่ะ
หมายเลขสิบเก้านะครับด้วยความเคารพครับเอาละครับ
และผู้เข้ารอบคนที่แปดคนสุดท้าย
หมายเลขอะไรครับ หมายเลข หมายเลขสิบสามครับ
นางดอกไม้บุญเสกค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับสาวงามทั้งแปดท่านด้วยนะครับยังทำหน้าที่ตัวเองอยู่บนเวทีต่อไปครับ และ ช่วงนี้ขออนุญาตต้อนรับท่านยุทธพรพิรุณสารนะครับรองผู้ว่าการจังหวัดขอนแก่นด้วยความเคารพครับ หลังจากนี้ไปจะเป็นช่วง ตอบคำถามจากทางบ้านครับ มีทั้งหมดแปดคำถาม ให้ท่านเลือกจับ โดยการ เลือกใช่ไหมครับพี่เอ๋ยังไงครับ
เลือกค่ะคือ เราจะมีคำถามทั้งหมดนะคะ แปดคำถามสำหรับแปดท่าน ท่าน เป็นผู้ที่จับ นางงามจับหรือใช่กรรมการจับคะ
อ่า นางงามจับนะครับผมจะเรียงจากฝั่งนี้นะครับอ่า จับก่อนมีสิทธิ์ตอบก่อนคนถามเป็นใครครับเป็นท่านคณะกรรมการใช่ไหมฮะหรือว่าเป็นพิธีกร
กรรมการกรรมการถามเองนะคะ
เป็นท่านกรรมการนะครับเป็นคนถามนะครับด้วยความเคารพ อยู่ด้านในจะมีทั้งหมดแปดหมายเลข ขออนุญาตใช้ภาชนะสีทองทรงทึบในการจับสลากออกรางวัลครับ มีทั้งหมดแปดเลขหมายท่านผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมเป็นสักขีพยานร่วมกันครับเรียนเชิญสาวงามผู้ถือผ่านครับสาวงามหมายเลขสามจะเป็นผู้เลือกคำถามก่อนเชิญครับ
ไม่มีไมค์
อ่า เอามาบัดนี้ครับ
ได้หมายเลขอะไรคะท่านกรรมการจะได้เป็นผู้ที่อ่านคำถามนะคะ
ได้คำถามหมายเลขหกเชิญครับ
สวัสดีค่ะ คำถามจากคณะกรรมการนะคะสำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลขสามนะคะ มีคำกล่าวที่ว่า อายุไม่ใช่ข้อจำกัด แต่คือพลังของประสบการณ์ ท่านใช้ประสบการณ์ของวัยนี้เป็นพลังในการสร้างประโยชน์ให้สังคมอย่างไรบ้างคะ
โปรดฟังอีกครั้งครับท่าน คำถามมีอยู่ว่า อายุไม่ใช่ข้อจำกัดเป็นว่าอายุโมเมนต์ข้อจำกัดเด้อแม่เด้อแต่ว่าคือพลังของประสบการณ์อายุคือพลังของประสบการณ์ ท่านใช้ประสบการณ์ในวัยนี้ เอาอายุเฮ้าเอาไว้เฮ้านี่ ไปใส่สร้างประโยชน์อีหยังให้สังคมแน่สวัสดีเท่านี้ครับเชิญอีแม่ตรงกลางครับผม อ่าปรบมือให้หมายเลขสามหน่อยนะครับผม
ที่ไมโครโฟนเลยนะคะ
เนี่ยนะครับ
ถามค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผม
เปิดไมค์ด้วยนะคะ คำถามยาวไปนิดหนึ่งนะคะ อายุไม่ใช่ข้อจำกัดแต่คือพลังของประสบการณ์ ท่านใช้ประสบการณ์ในวัยนี้ ในการเป็นพลังสร้างประโยชน์ให้กับสังคมอย่างไรค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคำถาม อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ เราก็จะใช้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ของเรา ดูแลลูกหลาน และก็แนะนำเขาเรื่องสุขภาพ รักษาสุขภาพให้ดี แล้วก็กินอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะ ออกกำลังกายเดินมั่ง เต้นบาร์สโลปมั่งอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ รักษาสุขภาพเรานี่ได้ดี <laughs> แล้วก็ทำประโยชน์ให้สังคม เราก็เป็น นักเรียนผู้สูงอายุค่ะ เราก็เป็นไปอบรมหลายที่ แล้วก็ได้ประสบการณ์มา ก็เอามาเผื่อแผ่พวกไอ้เพื่อนๆที่เป็นผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็ <laughs> เป็นตัวอย่างให้กับลูกหลานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณคุณแม่ครับด้วยความเคารพ คุณแม่ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขแต่ไม่ใช่มาหมายเลขที่หน้าอกนะครับผม
ค่ะ ค่ะคุณแม่
ไม่ใช่หมายเลขสามนะครับผม
คุณแม่ทองพูนนะคะพลจอหอนะคะ
อ่ะ กำลังกายกำลังใจบางคนก็ตื่นเต้นครับด้วยความเคารพผมพยายามที่จะให้สาวงามทั้งแปดท่านได้ผ่อนคลายอิริยาบถที่สุดและพยายามสื่อสารในประเด็นคำถามให้คุณแม่เข้าใจที่สุดและตอบให้ได้ง่ายที่สุดครับพี่เอครับ
ค่ะต่อไปเลยไหมคะ
ต่อไปเลยครับผม